ดูนะ แซด ที ร้อยห้าห้า โอ้ เดี๋ยวนะออกอะ ออกนิ่มๆเลยออกเฉยเลย ดูตอนเข้านะทุกคนนะ ดูช่วงเข้า เนี่ยบนรถก็เยอะนะมันนะนะ มันหัวดีนะ นานๆเจอนะทุกคนนะมันหัวใหญ่ๆเงี้ย คือที่แปลงนี้แสดงว่ามันเขาไม่ ไม่กระทบแรงไม่ตายน้ำนะ ที่หัวดีเนี่ยหัวดีแล้วก็หัวจะยาวเสมอตลอดเลยนะ ดูช่วงเข้านะทุกคนนะ แรงนะ แซด ที ร้อยห้าห้าพัด อันนี้แรง เนี่ยนี่แรงๆนะ เนี่ยพามาดูท่อ เขียนนะเขาเขียนว่าแทนคุณนะเนี่ยท่อ ตัวนั้นเนี่ย ท่อหน้า
กะไม่ได้แล้วมันแบบเนี้ย กะไม่ได้
ออกไม้กันแล้วนะทุกคนนะ อันนี้ร้อยห้าสิบ ใส่ท่อร้อยหกสิบนะ เดี๋ยวนะทุกคนเข้าผิดร่องนะ เข้าผิดร่องเข้าผิดร่อง นี่ต้องเข้าร่องนี้นะ ตกนะน่าจะตกล้อหลังตกบ่ออะไรนะโทษนะ ไม่ขยับเลย ต้องรอรถไถนะทุกคนนะนะล้อหลังตก เนี่ยแถบโน้นนะล้อแถบโน้นตกบ่อ เนี่ยแถบโน้นตกบ่อไม่ขึ้นนะทุกคนนะเดี๋ยวรอ ก็พามาดู นี่นะ พามาดู คันนี้ร้อยยี่สิบนะ
ตกหลุมว่าตกหลุม จะคุยกันหน่อยเหรอ รถขาดลงไป เอาเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวรถกัน
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเข้านานี้นะ โอ้เข้านานี้นะทุกคนนะ นี่โครงกระทิงทุกคันเลยนะทุกคนนะ ซูเปอร์ เค เอส แปดคัน เป็นโครงกระทิงหมด ส่วนมากเข็นมันนี่รถเข็นมัน ส่วนมากจะทุกคันนะใช้โครงกระทิงกัน แล้วก็ใช้สองลูกเตะกัน นี่นะคันนี้จะหอบแบบว่าหอบ นี่นะ หอบ เขาจะหอบแบบ นี่นะจะหอบไม่เหมือนใครคันนี้ อ่า เขาจะหอบแบบ ลุงน้อยก็พูดไม่ถูกนะ จะหอบอีกอย่างอะแล้วคันอื่นเขาจะหอบอีกอย่างจะหอบแบบปักปักปัก แบบจะขาดใจอะจะดับไม่ดับจะดับไม่ดับ ก็ยังเหลืออีกสองคันนะที่ยังหันหัวลงอยู่ ออกนั้นก็หกคันนี่ก็หันหัวขึ้นกันแล้วนะเนี่ย หันหัวขึ้นบนกันแล้ว ครับสองคันนี้ก็เกียม ไปเข้าหน้าใหม่นะหันเข้าหน้า แล้วก็หันขึ้น ออกจากไร่เลยนะ ก็หน้านี้ก็หน้าที่ทำแซมก็หมดแล้วนะ แล้วแต่นะทุกคนใครจะจังหวะได้ หน้าแต่ละหน้ามันหัวใหญ่และความหนาของมันจะไม่เท่ากันนะนะ คันนู้นก็นู้นนะคันนู้นก็จะเป็นร้อยยี่สิบ คันก็จะสาลี่ก็จะเล็กหน่อยคันนี้ก็เป็นคันของนรันคันนี้ก็จะใหญ่หน่อย เริ่มขยับกันแล้วนะทุกคนนะ นี่นะกระทะสวยๆนะกระทะ กระทะแถวนะ ตามไปดูช่วงนรันนะช่วงนรันเลี้ยวเข้า โอ้กระแทกนะ ปากนี้เป็นร่อง ตอนนี้เป็นมันนะมันเบื้องปลูกใหม่ ปลูกห่างเนาะ ปลูกห่างหรือไม่ขึ้นไม่รู้นะ แต่มันมันเขาจะออกห่างๆงามนะ แต่จะหัวดีนะ แทกนะตึกตักตึกตักเลย นะเข้าหน้านี้นะ
ร้อยห้าสิบห้าเนี่ยดูดิ ร้อยห้าสิบห้าเป็นอย่างงี้
เป็นอยู่ร้อยยี่สิบคันนะทุกคนนะร้อยยี่สิบอีกคันยัง เราจะออกมานะทุกคนร้อยยี่สิบ มานิ่มๆเลยนะคันนี้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบคันนี้ก็จะเข้ามีอยู่หน้าตรงโน้นนะ เนี่ยก็จะมีบาง บางโคลนข้างหลังนะยางยางบางโคลน กันดินกระเด็นนะแล้วก็มีไฟนะ มีไฟ ไฟท้ายกัน เนี่ยทุกคนนะหน้าหน้าก็อยู่นี่ เนี่ย นะนี่ก็ร้อยยี่สิบนะแรงๆเลย